ว่าอย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี นะเออก็ว่ากันไป นะ <coughs> ครับ สู้กันไปตามกระบวนการนะ เอฟ ซี นะสู้กันไปตามกระบวนการนะคุณ สินิตนะครับสวัสดีครับผมแล้วก็ <coughs> แม่นอกไส้นั้นก็ออกมาปกป้องลูกอย่างสุดขีด <laughs> จนกระทั่งป่านนี้แล้วอ่ะ เอฟ ซี นะ เออจนกระทั่งป่านนี้มันยังไม่ยอมรับอีกว่าผิดอ่ะนะ โอ้โหแล้วมันมันแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับมันชัดเจนขนาดนั้นยังแถไปได้อีก เอฟ ซี เออยังแถทุลุถูกังนะครับเออนะเขาบอกอุ้ยแน่นอนเดี๋ยวยังไงลูกฉันต้องอ่าได้รับการประกันตัวแน่นอนเออเขาพูดเลยเขาบอกว่ายังไงก็คงจะได้รับการประกันตัวโอ้ฝันไปหรือเปล่า นะ เออฝันไปหรือเปล่า มันไม่ได้รับอยู่แล้วมันไม่เหมือนอ่าอย่างของช่างใหญ่มันไม่เหมือนกัน อันนี้มันเป็นความเสียหายชัดเจนแล้วมันก็หลักฐานมันก็เด่นชัด นะ เออมันเด่นชัดทุกอย่างอ่ะนะ เอฟ ซี เอสบอกได้เลย หลายคดีมันบอกว่าอุ้ยทำไมไม่เอาคดีอ่าเจ็ดสิบเอ็ดมาพูดล่ะนะครับไปเอาคดีสามสิบเก้าทำไมนู่นนี่นั่นเออ มันไม่เกี่ยวมันก็รวมกันในนั้นแหละนะเพราะคดีหลักมันก็เป็นคดีเจ็ดสิบเอ็ดนั่นแหละ คดีต่อมาก็เป็นสามสิบเก้ามันก็ไล่เป็นรัดไอ้ตามคันลองลงไปเรื่อยๆ ทุกจุดบอกได้ได้เลยว่าทุกจุด อ่าละเอียดมากไม่ต้องกลัวหรอกว่า จะไม่ได้อ่าไม่ได้รับการไอ้ร้องเรื่องเจ็ดสิบเอ็ดนะไม่มี ยังไงก็ร้อง เอฟ ซี เอสบอกได้เลยยังไงก็ร้องเพราะฉะนั้น สบายใจได้นะครับ <laughs> นะแม่นอกไส้สบายใจได้นะเออยังไงก็ได้แน่นอนแล้วก็นอนยาวๆด้วยงานนี้นะก็บอกว่าโอ้ยังไงลูกฉันต้อง อ่าได้รับการประกันตัวแน่นอนเขาว่างั้นมันจะได้รับประกันประกันตัวที่ไหน มันไม่เหมือนอย่างของช่างใหญ่เขา เออ มันไม่เกี่ยวกันมันไม่เหมือนกันคนละอย่างนะ ใช่ไหมมันคนละเรื่องอะคนนี้มันก็พยายามบิดเต็มที่สู้คำพูดอย่างเดียวมันไม่สามารถจะช่วยเหลือลูกได้เลยบอกได้เลยนะครับ เอฟ ซี บอกได้เลย เออไม่สามารถจะช่วยเหลือลูกได้เลย ในคำพูดอย่างเดียวไม่พอบอกได้เลยยังไงก็ไม่พอหรอกเอาหลักฐานมีไหมไม่มีอะไรสักอย่างมีแต่คำพูด จะไปช่วยอะไรได้มีแต่คำพูดอย่างเดียว ฮะ อันนั้นเขามีทั้งหลักฐานมีทุกอย่างรายละเอียดมีเส้นทางนู่นนี่นั่นมีทุกอย่าง เออขนาดอยู่เพื่อนฝูงอยู่ฝั่งเดียวกันเขายังทิ้งเลยเขายังหนีเลย นะขนาดลูกพี่ยังหนีอ่ะ นะ ลูกพี่ยังบอกผมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ กรรมใครกรรมมันเขาว่าอย่างนี้ ขนาดลูกพี่เขานะ เออเขายังไม่ไม่ไม่สนใจไม่ช่วย แล้วเขาก็บอกว่า อ่าระดับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นมีใครยื่นตัวเออยื่นมือเข้ามาช่วยเลยเขาพูดอย่างนี้ อ้าวมันก็ต้องแน่นอนแหละใครจะยื่นมือเข้ามาช่วยอ่ะมันมองเห็นแล้วเข้ามาก็ จับเผือกร้อนนะสิ เออ นะ เข้ามาก็ร้อนแน่นอนจับเผือกร้อนแน่นอนไม่มีใครมาสู้หรอก ใช่ครับผมยังไงมันก็ต้องสู้อยู่ในนั้นแหละนะครับแอดบอกได้เลยยังไงก็ไม่มีทางหรอกพูดได้แค่นี้ แหมอย่าไปบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวลูกฉันก็ออกมาแล้วนู่นนี่นั่นนะเออ เออออกมาเข้ามาให้สัมภาษณ์แล้วว่างวดที่แล้วก็ออกมาพูดยิ่งพูดยิ่งเข้าตัว บอกได้เลย มันก็แถไปได้เนาะโอ้ยไปหลอกให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ควายควายก็เชื่อนะโอ้โห เออ ใช่ไหมตอนนี้สื่อ เอ่อไปรอลุงป้าอยู่ที่นาค่ะแดงเหรออ๋อ แน่นอนอยู่แล้วเขาก็ต้องให้สัมภาษณ์เขาต้องมีมันต้องแบ่งสื่อหลายหลาย คือสื่อ สื่อหลักช่องหนึ่งเนี่ยเขามีหลายหลายคนนะครับมีหลายหน่วยงาน เออเพราะฉะนั้นเขาจะไปตรงไหนยังไงก็ได้เออเขาไปตรงนู้นตรงนี้ก็ได้ตรงนั้นก็ได้ เออเขาไปทั่วประเทศอะสื่อหลักเขามีเยอะ มี มีจ็อบอ่าพูดง่ายๆว่า มีหัวหน้างานลงไปพื้นที่เยอะแยะ เออกลุ่มของเขาอ่ะ มีไม่รู้กี่สิบกลุ่มอ่ะเพราะฉะนั้นก็ไปทั่วประเทศอยู่แล้ว เออเพราะว่ามันเป็นเป็นการเชื่อมโยงกันไงเป็นการเชื่อมโยงกันแล้วคิดดูว่าเรื่องนี้มันก็เป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างช่างใหญ่เขาก็มีมีพูดง่ายว่า มันมันเหมือนกับมีมีการสัมพันธ์กันอยู่อะเรื่องพวกนี้นะ เออมีมันมีเหมือนคล้ายๆเป็นกึ่งกึ่งผู้เสียหายแต่ก็ไม่ใช่โดยตรงหรอก เออคล้ายๆกึ่งผู้เสียหายเหมือนกันนี่แหละ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น เขาก็จะมาถามความคิดเห็นของช่างใหญ่นะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงแบบไหนนะครับมันก็จะเป็นแบบนั้น เออแล้วพูดง่ายๆเลย เอฟ ซี ไม่มีทางที่ได้ได้รับการประกันตัวแน่นอนเพราะเขาสืบรู้นะครับ ทางตำรวจเขาก็ได้วินิจฉัยอยู่แล้วว่า เออวินิจฉัยอยู่แล้วว่า เอ่อไปยุ่งเหยิงกับพยาน นะไปยุ่งเหยิงกับพยานนะ เอฟ ซี เขาจะปล่อยออกมาได้ยังไง ถูกไหมล่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ระบุไว้ชัดเจนว่า อ่าที่เขาตามไปน่ะเขาบอกว่าเขากำลังจะหนี <laughs> นะ เออ ที่เขาบอกเขาตามไปน่ะเขากำลังจะหนีเขาว่าอย่างนั้นน่ะเออกำลังจะไปทางสระแก้ว มันก็แน่นอนชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี แล้วแถวนู้นมันมีช่องทางธรรมชาติเยอะแยะมากอันนี้ตำรวจพูดเอง อืมเจ้าหน้าที่เขาพูดเอง นะ รอพาดพิงหนุ่มตัวยางเหรอ <laughs> มันพาดพิงมานะครับ เออ พาดพิงมานะครับ เออ เขามีคดีความกันอยู่นะ แอดบอกได้เลยนะครับ มี มีแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวหรอกใจเย็นๆเรื่องเนี้ย เออ เดี๋ยวรวบยอดเลยนะ รวบยอดเลย แอดบอกได้เลย เขาบอกว่าที่ ที่ต้อง ที่ต้องรีบจับเพราะอะไร เขาบอกเดี๋ยวจะไปไกลกว่านั้นมันจะจับยาก <laughs> เขาว่า แล้ว แล้วหนึ่งก็คือเขาบอกว่ารถน่ะ <coughs> ส สมรรถนะรถน่ะ ตำรวจอาจจะวิ่งไม่ทัน เขาเลยรีบออกลงตัวนะครับ รีบออกไป เอ่อ ไปกักจับไว้ก่อน นะ เพราะว่าเขาบอกว่ารถน่ะกำลังแรงม้าก็สู้กันไม่ได้ <coughs> เออ มันแน่นอนอยู่แล้ว อ่า ป้าจิ๊บ เขาต้องเข้าไปอยู่ข้างในนะ มันแน่นอนต้องไปเจอกันแน่ๆ แอดบอกได้เลย ต้องไปเจอกันแน่ นะ ต้องไปคุยแล้ว แล้วพวกนั้นน่ะเขาอยู่เยอะด้วย เขาไป เขาไปเยอะนะ <coughs> เพราะเขาไปติดด้วยกันหลายคนถูกไหมล่ะ ต้องสิบกว่าคนถูกไหม ขานี้เขาไปเขาก็ไปหัวเดียวกันแถมรีบไป เอฟ ซี เออ จะมีอะไรอ่ะ เออ แล้วลูกน้องเขาจะมาก็มาไม่กี่คนเองนะ มาน้อย เออ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เอสบอกได้เลยว่างานเนี้ยนะครับ งานเนี้ย มันจบแล้วนะ แอดบอกได้เลยจบแล้ว อืม คือพูดง่ายๆอ่ะ เขารู้ตัวไงว่าจะ จะมีการออกหมายนะครับ เขารู้ตัวว่าจะมีการออกหมาย เขาก็เลยต้องชิงไปก่อน อ่า ใช่ครับผม ถ้า ถ้าตำรวจไม่ดำเนินการ เขาบอกถ้าไปไกลกว่านั้นน่ะ เขาอาจจะจับไม่ได้นะครับ เขาอาจจะจับไม่ได้ เขาพูดอย่างนี้ เขาก็เลยจำเป็นต้อง อ่า ต้องไปนะครับ เอ่อ จำเป็นต้องไป จำเป็นต้องไปสลัด เอ่อ สกัดจับไว้ก่อน แล้วคิดดูสิ แม่นอกไส้ยังบอก โอ้ ลูกเขาไม่ผิด ลูกเขาไม่ผิด เดี๋ยวเขาก็ออกมา <laughs> นะ เออ ไม่มีการเชื่อมโยงใดๆทั้งสิ้น โอ้โห นะ จะไปพูดได้ยังไงอ่ะ ลูกกำลังจะหนีนะ เออ ไม่ผิดจะหนีทำไม ถามนี้ ถามหน่อยนะครับ เอฟ ซี เออ ถ้าปล่อยให้ไปนู่นไปยันสาแก้วอ่ะ อุ้ยตายแล้วนะครับ นะ มันก็จับได้แหละ แต่เขาขี้เกียจขับรถกลับมาไง จะไปจับแถวปราจีนแถวสระแก้วก็ได้ เออ จับแถวนู้นก็ได้ นะ แต่มันก็ไกลไง ขับรถกลับมาก็ไกลอีกไง เออ แต่ถ้าไปรีบสกัดจับใกล้ๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ไม่ต้องขับมากลับมาไกลเท่าไหร่นะครับ เอาซะเด่น <laughs> เออ นะ โอ้ยแม่นอกไส้บอกอุ้ยเราต้องส่งกำลังใจไปให้นะ ให้ลูกเขานะ ส่งกับทุกทุกคนนะ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ก็ส่งกำลังใจไปให้ อ่า ลูกฉันหน่อยนะ เออ ให้กำลังใจเขาเยอะๆ เขาว่างั้น <laughs> อะไร ผิดก็ต้องยอมรับสินะครับ นะ ผิดก็ไปได้สิ แอดพูดได้เลยนะครับ เออ ผิดก็ต้องยอมรับผิดอะไรกันนี่นะครับ เออ ไม่ผิดก็ยังเถียงอยู่นั่นแหละ บอกไม่ผิดนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่เห็นพูดเรื่องเงิน เจ็ดสิบเอ็ดเลย ทำไมไปพูดเรื่องสามสิบเก้า ไม่มี อ่า อะไรนะ ไม่มีหลักฐานนะสิ นะ ไม่มีอะไรหลักฐานยิ่งกว่าเต็มคาราเบล คือทุกเรื่องทุกราวมีหลักฐานทั้งนั้น เออ มันมี มีเอกสารทุกเรื่อง ทุกจุดนะครับ เออ แล้วได้ข่าวนะ เอฟ ซี นะ แอดได้ข่าวว่ามีการติดสินบนนะครับ บอกเลยนะครับ มีการติดสินบนนะครับ อันเนี้ย อ่า ทางพูดง่ายๆนะ อ่า ทาง เอ่อ นักข่าวนะครับ เขาเล่ามานะครับ ว่ามีการติดสินบนว่าให้คนละสิบล้าน เขาสองคนใช่ไหม เขาก็บอกให้คนละสิบล้าน อ่า เห็นไหม อ่า มีการติดขนาดนั้นนะ เอฟ ซี แล้วคิดดูสิ เอฟ ซี มันจะขนาดไหน เออ ถ้าไม่ผิดจะหนีทำไมถามแค่นี้ ใช่ไหม เออ ถามว่าคุณจะไปไหนอ่ะ <laughs> คุณจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหน เขมรเหรอ หรือยังไง ปอยเป็ดเหรอ หรือเปล่า เออ เอามากดไลค์ให้แล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะ เอฟ ซี แอดบอกได้เลยว่า ช่องแม่นอกไส้อะ ทัวร์เนี่ยกำลังไปลงนะ <laughs> ทัวร์ฝั่งฝั่งเราเนี่ยไปลงทางนู้นนะครับ ไปแซะนะครับ ไปพูดแซะนู่นนี่นั่นนะ เออ เขามีของเขาอยู่แล้ว เขาก็จะติดให้ไปไง ก็คือว่าน่าจะ เออ ถ้าให้แล้วอาจจะหนีไปได้อะนู่นนี่นั่นใช่ไหม มันแน่นอนอยู่แล้ว เอฟ ซี เขาจะไปยอมได้ไง ในเมื่อคดีนี้มันดังถูกไหมล่ะ เออ ถ้าไปเขาเขาไปทำอย่างนั้น เขาก็ผิดสิ ถูกไหม เขาก็ผิดสิ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะเขาไม่เอาหรอก เขาไม่กล้ารับหรอก บอกง่ายๆ มันไม่ใช่คดีเล็กๆ ไปทำเอิกเกริกได้ที่ไหนนะ เออ คุณไปพูดอย่างนี้ก็เท่ากับติดนะ เท่ากับไปให้ใต้โต๊ะเขาสิ นะ เออ ติดสินบนไม่ได้นะครับ เอฟ ซี แบบ โอ้โห ผิดไปใหญ่เลย พวกเนี้ยผิด ผิด ผิดกับผิดอะ ผิดไปเรื่อย เออ ผิดไปเรื่อย โอ้โห งานนี้เนี่ยไปกันทั่วเลย คือเสียทรงไปเลยอะ เอฟ ซี นะ เขารู้ เขารู้ตัวเขาเองอยู่แล้วว่าเขาผิด อ่า เขารู้ตัวเขาเองอยู่แล้วว่าเขาผิด เขา เขาถึง เขาอยู่ไปก็ผิดอะ อยู่ไปก็โดนอะ อืม เพราะฉะนั้นเขาต้องไป มาไว เออ นะ พูดง่ายๆ เอฟ ซี ตอนแรกก็พูดกับอะไรนะ การนกเขาอะนะ จุกรูอะนะ ตอนแรกก็พูดดี ตอนแรกใหม่ๆนะ ตอนที่เข้าข้างกันอยู่อะ เขาก็พูดดี แต่ตอนนี้เขาบอกเขาฟังตอนเช้านะ เขาพูดอย่างนี้ พอเปลี่ยนข้างแค่นั้นแหละ เขาบอกเขาอยากจะกระโดดถีบเลย เขาว่า จะกระโดดถีบจุกรู เออ เห็นไหม เออ จาก จากมิตรกลายเป็นศัตรูไปซะแล้วอะ ตอนเนี้ย เออ เขาบอกโอ้โห โมโหมาก เออ เห็นปากแบบนั้นแล้วก็อยากจะกระโดดถีบเลย เขาว่างั้น <laughs> เออ ตอนแรกก็เป็นมิตรกันอยู่นะ เออ เป็นพันธมิตรกันอยู่ เออ ตอนที่เข้าข้างกันอยู่ พอ พอทางนี้เขารู้หลักรู้ตัวแล้วใช่ไหม เขาก็โดดออกมาสิ เขาก็ไม่ยุ่งไง เออ แล้วเขาก็บอกว่าสมควรแล้วที่จะโดน เขาพูดอย่างงี้ อ่ะ มันผิดก็ต้องโดน มันเป็นเรื่องปกติถูกไหม โอ้ คราวนี้แม่นอกไส้ทนไม่ไหว เอฟ ซี อยากจะกระโดดถีบจกรู <laughs> โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยเหรอ แม่งเอ้ยนะครับ ใช่ครับผม ขานั้นเขายังบอกเลยนะครับ เอฟ ซี เขายังบอกว่าไม่เกี่ยว ถูกไหมล่ะ ลูกพี่เขายังบอกเขาไม่เกี่ยว เออ กรรมใครกรรมมัน คุณทำคุณก็รับเอาไปเองดิ จะมาโยนขี้ให้เขาทำไม เออ เขาไม่เอาอยู่แล้ว ลำพังของเขา เขาก็แย่อยู่แล้ว